สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์บ้าน ยูทูป พบกับท่านผู้ชมวันนี้ใกล้ๆ สิบเจ็ดนาฬิกา ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้นำความชัดเจนล่าสุดเกี่ยวกับเงินช่วยชาวนาไร่ละพัน เอาเรียกว่าค่าเก็บเกี่ยวกันแล้วกันนะครับ นาปรังกำลังรออยู่ครับ ไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน สิบ ไร่สูงสุด หนึ่งหมื่น บาท ส่วนนาปีปีการผลิต สองห้าหกแปดทับหกเก้า ที่กำลังปลูกข้าวกันอยู่ขณะนี้ ที่กำลังลงทะเบียนปลูกข้าวกันอยู่ขณะนี้จะได้หรือเปล่า ไร่ละพัน น่าสนใจมากครับ วันนี้สสชัชวาลแพทยาไทย ท่านได้โพสต์ทาง เฟซบุ๊ก นะ โพสต์ทาง เฟซบุ๊ก ทำเป็นคลิปพูดกับพี่น้องชาวนาทางภาคอีสานนะครับ โดยท่านบอกว่าท่านได้ถามอธิบดีกรมการข้าวมาแล้วนะครับ ในที่สุดก็ได้รับความชัดเจนณวันนี้ ท่านก็ทำคลิปวันนี้ จะให้ท่านพี่น้องทางบ้านนะครับ ทุกคนทุกท่านชาวนาทั่วประเทศ ฟังสสชัชวาลแพทยาไทยถามมาให้แล้ว ท่านจะว่าอย่างไรบ้างตามที่ท่านถามอธิบดีกรมการข้าวมานะ ถ้าท่านฟังคลิปจากสสชัชวาลแพทยาไทย พูดให้ชาวนาฟังแล้ว ก็คิดเปรียบเทียบกันเอาเองนะครับ กับข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ ที่คณะอนุกรรมการนบขด้านการตลาดประชุมกันไปแล้วว่าจะจ่ายชาวนาไร่ละ สองพัน อะไรยังไงนี่นะครับ ตลอดจนวันนี้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีการประชุมคณะกรรมการนบขชุดใหญ่เลย คณะกรรมการนบขชุดใหญ่จะว่าอย่างไร เดี๋ยวเราจะติดตามมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ฟังสสชัชวาลแพทยาไทย สสจังหวัดร้อยเอ็ดนะ ท่านพูดภาษาอีสานเกี่ยวกับความชัดเจนล่าสุดไร่ละพันนาปรังนาปีเป็นอย่างไร ฟังสสชัชวาลแพทยาไทยพูดครับ
ข้าวไร่ละพันเป็นไดค่ะ เป็นตาได้บ่
โอ้ยถามสี่เที่ยสือว่าสิตอบ โอ้ย
เป็นไดค่ะไร่ละพัน
โอ้ยคือยากกำอยู่พี่น้อง <laughs> ถามให้เราด้วยครับพี่น้องครับสำหรับผู้ใดที่ กำลังขืดต่อเงินค่าเกี่ยวเข่าหรือค่าซอยเหลือต้นทุนการผลิตไร่ละหนึ่งพันบาททั้งหน้าปังแล้วก็หน้าปี นะครับถามมาสองมือถามสี่รอบเศร้าแรงเศร้าแรงเพิ่นก็ตอบ นะครับอธิบดีกรมการเขาหัวตอบชี้แจงผมวังหันในกรณีเงินค่าเกี่ยวเข่าไร่ละหนึ่งพันบาทค่า เงินค่าซอยเหลือต้นทุนการผลิตหรือว่าค่าเกี่ยวเก็บเกี่ยวไร่ละหนึ่งพันเนี่ยเป็นยังไงแน่ทั้งหน้าปังรอบวังหันแล้วก็หน้าปี หกแปดทำหกเก้าสี่มานี่เป็นตะไดบ่ นะครับน้ำเดียนสี่ต้องแยกเป็นสองส่วนหน้าปังเนี่ยคอรมอก็ อนุมัติเลยเด้แต่มันติดที่ว่าพี่น้องไทยหน้าเฮาเนี่ยลงซื้อว่าท่านลงซื้อขาดเขาก็เลยเปิดลงซื้อไม่ว่าที่ยอดลงซื้อมันเกินมัน เกินขึ้นมาจากวงเงินที่ตั้งไว้ สองพันแปดร้อย ล้าน นะครับต้องใส่เงินไป เจ็ดพัน ล้าน แล้วนั้นเพราะฉะนั้นอนุการผลิตของนบขต้องเฝ้าประชุมอธิบดีก็ตอบว่าสิเฝ้าประชุมเดือนหน้านี่ ให้มันแล้วแล้วก็ส่งขึ้นไปทางนบขให้เขาเร่งดำเนินการ อันนี้คือเรื่องหน้าปังนะครับส่วนหน้าปี หกแปดทับหกเก้านะครับผมได้สอบถามแล้วว่าเพียงใดท่านอธิบดีครับปีนี้เป็นจะได้คือต่อบ่ เพราะว่าพี่น้องบ้านผมเนี่ยเฮ็ดนาถ่าแต่เงินค่าเกี่ยวข้าวเลยหนึ่งพันนี่ละ เพิ่นก็บอกว่า นะครับเพิ่นบอกว่า เสียวเขา อนุ ด้านการผลิตเดือนหน้าคือกัน จังสิรู้ว่าได้บ่ได้นะครับอาจสิบ่ได้คือเก่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับอันนี้คือที่เพิ่นบอกมาอาจสิบ่ได้เป็นเงิน หนึ่งพัน บาทต่อไร่คือเก่าแต่ว่าสิได้เป็นหยังผมบ่รู้แต่เพิ่นเยี่ยมแย้มมาว่าอาจสิเป็น เครื่องนึงเป็นเงินเครื่องนึงเป็นปุ๋ย อีหยังประมาณนี้ นะครับนี่คือความชัดเจนล่าสุดนะครับที่ได้ทำหน้าที่ กรรมาธิการงบประมาณถือโอกาสที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับกรมการข้าวแล้วก็กรมหลายๆหน่วยงานของกระทรวงเกษตรซึ่งทำหน้าที่เป็นบอร์ดนบคนี่เข้าประชุมผมก็ได้ถามในหันละเป็นก็ตอบมาแบบนี้แหละพี่น้องครับอธิบายพี่น้องฟังนะครับสรุปหนาปรังนะครับสิได้อยู่ไร่ละพัน แต่ปัญหาคือมันเพิ่มขึ้นมาหลายจาก สองพัน เออ เออจาก สองพันแปด ล้านบาทเนี่ยขึ้นไป เจ็ดพัน ล้านเพิ่นก็เสียมาทกกันแล้วก็สิไปแก้ปัญหาในเดือนหน้า ส่วน ค่าเกี่ยวข้าวนาปีนาปีด้วยครับบัดที่นี่หกแปดทับหกเก้า อ่า อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ่ได้เป็นเงินเต็มคือเก่าอาจจะได้เป็นอิหยังก็บ่ฮู้ละรอฟังเดือนหน้าคือกันนะครับนี่คือความชัดเจนล่าสุดที่ได้ยินจากปาก ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ครับอ่ะ สิไปหากินข้าวแล้วบัดนี้
เอาละครับพี่น้องชาวนาทั่วประเทศครับนาปรังไร่ละพันนะครับความชัดเจนล่าสุดก็คือ อธิบดีกรมการข้าวบอกว่าต้องมีการประชุมคณะอนุกรรมการนบขด้านการผลิตก่อนซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร และสหกรณ์เป็นประธานโดยจะประชุมในเดือนหน้าครับเดือนกรกฎาคมสองห้าหกแปดทั้งไร่ละพันนาปรังทั้งไร่ละพันนาปี ในเดือนกรกฎาคมสองห้าหกแปดจึงจะมีความชัดเจนและเมื่อประชุมแล้วจะเสนอนบขชุดใหญ่ต่อไปและเสนอครม.ไปตามขั้นตอนครับโอ้แสดงว่าไร่ละพันนาปรังคงรออีกนานอยู่นะครับสวัสดีครับ